ระยะห่างระหว่างบรรทัดใน iPad มีน้องสอบถามเข้ามานะคะว่าปัญหาของน้องก็คือระยะห่างระหว่างบรรทัดเนี่ยมันห่างกันเกินไป น้องตั้ง 1.0 แล้วแต่มันยังห่างกัน ต้องการให้มันชิดกัน มีวิธีการแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะคะ ก่อนไปฟังฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดบันทึกเพื่อง่ายต่อการกลับมาดูด้วยนะคะ ให้แตะ2ครั้งบริเวณพื้นที่ที่เราอยากจะทำการเว้นระยะห่างนะคะแล้วก็ให้ลากคลุมแบบนี้เลยค่ะทำไปทั้งหมดเลยนะคะ แบบตัวอย่างเลยค่ะ สังเกตว่าระยะห่างระหว่างบรรทัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมคะ ต้องการให้มันชิดกันนะคะ ก็มาแตะที่คำว่าหน้าแรกตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะมาแตะสัญลักษณ์นี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงไป
หลังจากนั้นนะคะนี่สัญลักษณ์นี้นะคะ เราจะทำการเอาที่ว่างก่อนย่อหน้าออก แสดงว่าด้านบนของบรรทัดนั้นเนี่ยมันมีที่ว่างอยู่ เราต้องการที่จะให้มันชิดกัน เราต้องเอาออกค่ะ เราแตะเอาออกไป
หนึ่งครั้ง
มันก็ยังห่างอยู่ใช่ไหมล่ะคะ งั้นเรามาดูอีกทีนึงนะคะ เรามาแตะอีกหนึ่งครั้ง ขึ้นคำว่านำระยะห่างหลังย่อหน้าออก ก็แปลว่าพื้นที่ด้านล่างเนี่ยมันยังมีระยะห่างอยู่ ฉะนั้นเราจะเอาระยะห่างด้านล่างออก เห็นไหมคะ พอเราเอาออกทั้งบนและล่างก็จะทำให้ระยะห่างเนี่ยมันชิดกันแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าเรากรณีที่เราต้องการเพิ่มนะคะ ก็ให้มาแตะตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มไปนะคะ ก่อนย่อหน้านะคะ อันนี้เอาออก แล้วเรามาเพิ่มพื้นที่ว่างหลังย่อหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างหลังย่อหน้านะคะ แล้วเราต้องการเอาออก เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ